ไป วันนี้ไปกินอะไรดี เขาเจ้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง แค่ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ครับผม นี่ บรรยากาศดีดีมีหอดสุ่มนั่งพร้อมเดี๋ยวเขาเข้าไปเมืองในลานเพิ่นเลย
ไปลูกไป
แถวแถวบ้านทะมวง ครับร้านเพชรพลอยว่าซั่นก๋วยเตี๋ยวไก่ว่าซั่นอ่ะ อื้อบรรยากาศดีครับพี่น้อง เท่ไหมนี่นี่ โอ้จ้า จ้า
นั่งบอกบอกพ่อนั่งบอก
จ๋า
บอกพ่อจ๋า บอกพ่อมานั่งเลยนะ นั่งสวัสดีจ้าพี่น้อง
นาง โอ้ยนาง
โอ้ยนั่งกันนั่งกันนะ
นางมาจ้ะบรรยากาศดีครับพี่น้อง นี่นี่ สั่งข้าวผัดให้นี่นี่คนกับบ่ผู้พานครับผม ผิดอย่างเดียวมีเพลงครับ จานตะหน่อยติดลิขสิทธิ์อยู่ครับผม อ่ะเดี๋ยวมาถามเมืองอาหารครับผม อ่ะแม่ป้อนเขาลูกบ่
จ้า
คือบ่กินก่อน
นะข้าวผัดร้านเพิ่นได้หลายเด้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่มื้อนี้เอามา
ซื้อร้านยัง
สวัสดีค่ะพี่น้องซื้อร้านหยังเนาะนี่เนาะ ซื้อร้าน เอา ซื้อร้านอีหยังเพชรพลอยบ่
เออเพชรพลอย ข่อยก็บอกไปข่อยก็จำบ่ได้
ซื้อร้านเพชรพลอย
บรรยากาศเพิ่นดีดีพี่น้องพุ่นน่ะ
บรรยากาศเพิ่นเฮ็ดเป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้มเลยพี่น้อง
เป็นซุ้ม อืม แล้วเพิ่นปลูกบักฮุ่งปลูกบักอันนี้ เส้นทางก็เส้นทางบ้าน ทะม่วง บ้านทะม่วงสิไปบ้านดงกลางแม่นบ่
จักข้อยบ่รู้จักบ้านใด
เส้นทางบ้านทะม่วงนั่นล่ะ
ข้อยรู้แต่บ้าน ข้อยรู้แต่บ้านท่าม่วงนาเมืองไว้ทางนี้
เออครับผม มา นี่นี่เฮ็ดหยัง
จ้านี่ไหม จ้าป้าป้านะนะ
กินข้าวเร็ว กินข้าวก่อน
อ้าม
เออป้อนข้าวนี่นี่ก่อน
ตบมือหน่อยตบมือตบมือ
เก่ง
นี่ พัก
เอาชิว
เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวไก่ขายอาหารตามสั่งพี่น้อง
ครับผม
รายการอาหารเพิ่นก็มี รายการอาหารเพิ่นน่ะรายการอาหารเพิ่นก็มีเยอะแยะเลย
อืม
บ่ว่าสิเป็นมันก็ บ่แพงเกินไปบ่ถูกเกินไปพี่น้องนี่
กะ
ก็ราคาปกติ
ราคาปกตินี่ล่ะ
เออราคาปกตินี่ ห้าสิบหกสิบบาทสี่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวก็สี่สิบบาทกับโอ้หิวข้าว
อืมเดี๋ยวป้อนข้าวลูกก่อน เมืองก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง แม่มีช้อนไหม
เดี๋ยวอยู่นี่ไงก่อน
เท้าให้เขาดูหน่อยดิ บรรยากาศดีครับผม พวกน่ะก๋วยเตี๋ยวไก่น่องใหญ่ๆเลย
อ่ะขอ
อืม พวกน่ะอันนี้ของแพรว่าเส้นมี อันนี้ของตาหน่อยเส้นมะมีครับผมมีเหลือง โอ้ย
ได้เนื้อไก่หลายอยู่เด้พี่น้อง
พวกน่ะ น่ากินมาก บอกเลย หากินก๋วยเตี๋ยวไก่นี่
แม่น
เส้นนี้ครับผม เอา
บรรยากาศก็ดีเนาะนี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นซุ้มเพิ่นเฮ็ดอันนั้น
อืมบรรยากาศดีเฮ็ดเป็นซุ้ม
เพิ่นเฮ็ดเป็น
ข้างล่างก็เป็นน้ำแต่ว่าเพิ่นบ่เปิดให้คนเล่นเนาะวะ
แม่แม่หิวข้าว
อืมลูกก็หิวข้าว เดี๋ยวให้นี่นี่กินข้าวก่อน
จ้ะ
จัง พ่อแม่จังสิสังหาร
ต้องลูกต้องได้กินก่อนพี่น้อง
อืม
ใส่มือนี่ละป้อนลูก
มือล้างไปล่ะ
ล้างแล้ว
นี่นี่ขึ้นมากินข้าวให้ดี อย่าเป่าแก้วนั่นเห็นปะ เอ เอ
อร่อยไหมบอกป้าปานานะที่อร่อย
อร่อยไหม จ้าอย่างเดียว
อ่าอร่อยอร่อยบอกกันอร่อย อร่อยเยี่ยมยกมือด้วยเยี่ยม
อร่อย เยี่ยม
แตง แตงเยี่ยม
เอา กอดให้แม่กอด อืมขี้อ่อนพี่น้อง กอดกอดพ่อเหรอเดี๋ยวค่อยกอด กินข้าวก่อน เออ อ่ะป้อนข้าวนี่นี่ข้าวเดียวน้ำพี่น้องเดี๋ยวจะเมื่อเมืองแพร่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวไก่ครับผม เฮ้ย บรรยากาศดีครับ
บอกเพิ่น
นะ ข้างหน้าก็จะเป็นคลองน้ำ เพิ่นปลูกบักฮุ่งเพิ่นปลูกอิหยังพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเมืองถนนทางเขางามขนาดไหน เส้นนี้ครับผมเส้นนี้ตรงไปมันสิไปบ้านทะม่วง แล้วนี่สิออกบ้านดงกลาง บ้านดงกลางถ้าตัวหน่อยจำบ่ผิดเด้อครับ นี่ร้านเพิ่น อืมสูบ ขายก๋วยเตี๋ยวไก่อาหารตามสั่งครับ ร่มรื่นดีพี่น้อง นี่นี่ลุยตัว กินเมื่อจานนี่
ไงเป็นสาว
ให้เป็นสาวเลย บ่แน่เด้ ปอดมาท่านเลยป่ะแม่
จ้ะ
เอาให้ลูกกินก่อนยังมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ แต่หน่อยก็ไปไสมาไสก็บ่ได้เอาขากล่องมานำเด้พี่น้อง ลูกตรงมาที่หนึ่งครับผม อ่ะ มันสิโดนโพดนะพี่น้อง เดี๋ยวจะเมืองเมืองแพรว่ากินก๋วยเตี๋ยวไก่ ป้าพอกินสิหมดแล้ว ลูกยังบ่ทันอิ่มอยู่ อืมแซ่บคักมันบ่เนี่ย จะได้เป็นสาวคักละ อ่ะไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ ผู้ใดอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็มาเดี๋ยวตะหน่อย แพรว่าคงสิบ่ได้กินง่ายดอกเดี๋ยวตะหน่อยฟ้าวกินฟ้าว เอาแน่ๆครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมผู้ใดสิแวะมาอุดหนุนเพิ่นก็ เชิญเด้อครับเด้อ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดี
หายใจเต็มปอดเลย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบายเน่ๆบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายส่งจูบ ยิ้มหวาน หวาน หวาน มา
แผนกเส้นอืดบ่
แผนกเส้นอืด
โอ้ สัวสิได้กิน สัวสิได้กินเส้นอืดพอดีครับผมตามสไตล์แพรว่า นี่เนี่ยกินข้าวอิ่มแล้ว เล่น แซ่บบ่แม่
ครับ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นโอเคอยู่จ้ะพี่น้อง
แซ่บมากเนาะ
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นเด้อ
ทำอะไรลูก ปะตาหน่อยกับแพรว่าไปก่อนครับผม ขอตัวสวัสดีครับ